เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้องัวโอ้ยโอ้มันนี่คึกคักเนาะอาจารย์เลี้ยวเนาะ
มวน
จังสี่ตัวจังแม่นเฮียนสัตวศาสตร์แม่นบ่
จังแมน
เออ
4 เดือนผมเกือบใจขาด
แม่นบ่สิมีเฮียนออนไลน์จังไหนแม่นบ่ นี่ครับเฮียนสัตวศาสตร์มั่วกาฬสินธุ์ต้องแบบนี้ครับ
ตัวดำ
มันจังม่วนเนาะไปครับ
มุนไปแล้ว
เสียอีหลีแหมโอ้ยแหมเจ้าของฟาร์มแหม ล่มหักบ่ลงย่างหนีเสือแหมเสือเหลืองแหม อันนี้เป็นวัวว่ากิ๋วนะครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นว่ากิ๋วของอาจารย์เลี้ยวครับผม
อันนี้บาคิวจริงนะนี่
เอาเหรอโอ้เว้าเรียนนะ
คิวจริงนะ
นี่ครับว่ากิ๋วครับ ครับตัวสุดท้ายของเคสวันนี้นะครับผม
พันเสาไว้ลูกแล้วก็ใช้ข้าวต้มมัด
อาจารย์เลี้ยวก็จะพาลูกศิษย์นะครับตีเบอร์ครับผม
ตีเบอร์กับตอนนะครับตีเบอร์กับตอน
ตีเบอร์ โอ้ตอนด้วยนะครับผม ตอนน้ำตีเบอร์น้ำครับโอ้มันนี่คือคุ้มค่าเลยวะ
ปล่อยของนะครับปล่อยของ
โอ้
เอาวางยาซึมก่อนวางยาซึมก่อน ฟิวยาซึม 0.5 0.5 วางยาซึมก่อนนะครับ
เริ่มเรียนรู้เนาะเด็กๆเนาะ ดึงให้ตรงดึงให้ตรงลูกเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วช่วยกันเร็ว เฮ้ยให้มันขึ้นลุกขึ้นได้อย่างไร
ดึง
ผิดทางผิดทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งจากใส่มาตีดักนี่ โอ้ยลักษณะนี่
หางขึ้นไหม ดึงหางขึ้น จับหางคน เรื่องละ
อ่ะดึงไม้ดึงไม้ดึงให้ตรง ล้มไม่ถูก
ไปทางพุทธไปทางพุทธดึงไปพุทธเบียงเสื้อเบียงเสื้อไปพุทธลูกกรรมนาไปทางพุทธเบียงเสื้อไปพุทธ
เอาเข้าไปเข้าไปเร็วกดกดช่วยกันเร็ว เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้องัวโอ้ยหนอ นี่แหละเขาเอื้นว่าสัตวบาลมือใหม่ครับพี่น้องครับ โอ้ยเสียของเลย
เดี๋ยวพร้อม ดึง
เอาใหม่ลูกกดให้ลงกดช่วยกันกดกด
ครับคอหน่อยครับคอหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดก่อนกดก่อนกดให้อยู่
อ้อมสองเทีย สายเชือก ยิ้มมา ตอนยิ้ม
เตรียมแอลกอฮอล์เตรียมจริงเจอมาเตรียมขวดจริงเจอมาเลย
นั่นละ ได้อยู่ได้อยู่ ก็นี้
ระวังมันเตะได้เมื่อกี้เกลือนะเมื่อกี้นะ
ข้ออีกข้ออีก
ไปก็ได้คือก็
แน่นๆมันรวมแน่น
เก็บภาพให้
สอดเข้าไปข้างในลูกข้างในสิลูก ครับผมถูกต้อง แลกเชือกกันอย่าไปแลกลิ้นกันนะ
เอาล่างครับบน
พวกนี้อายุเกิน18แล้วอาจารย์ว่าหยอกได้โย
ล่างครับบน
กดโลกกดช่วยกันอะไรทับอะไร
ล่างทับบน
ล่างทับบนจะได้ละหลังกับหน้าแม่สิมันล่างทับบนยังบอก ลักษณะอาจารย์เร็ว
ครับ
ล่างทับบนครับอาจารย์มันตอบไหมขาหลังทับขาหน้าครับ
ดึงเขาอีก
ดึงคนนี้ดึง อันนี้ก็เจ้าของฟาร์มอยู่ หนองหานเนี่ยอาจารย์เร็ว
นี่ป่ะครับ
แมนครับผม
แมนครับควายงามครับควายงาม
แต่ควายงามโบเฮ็ดจังซี่ดอกครับ
ไม่ได้เขาควายเดี๋ยวแอนยู่แล้วบน เปียกไม่เยอะนะ
อยู่ไหมอยู่ไหมไม่ต้องหนึ่งแล้วครับก็ลุกธรรมดาแหละผู้จีหนีจังไงเนี่ย
เอากระสอบมาเอากระสอบมา
คราวนี้ปลดเชือกได้ครับปลดเชือกยังกดไว้อยู่นะ
กดเนี่ยหัวหน้า
กดไว้กดไว้ก่อน มัดดีๆมัดดีป่ะนี่มัดดีป่ะนี่สัตวบาลมือใหม่
นับแหม่นับแหม่
เอาเชือกออกเอาเชือกออก ดึงเชือกออกตูดออกไปเรื่อยๆ ตรงคอตรงคอ ไปแคมคอ
สำลีแอลกอฮอล์อยู่ไหนครับมาเช็ดเบอร์ดิโซ่สิ ไอตัวของแผนกเราอยู่ที่สำนักงานมันตัวเล็กกว่านี้ ไอตัวของเราก็มีชื่ออยู่
ตอนก่อนโลกตอนก่อน
ครับเบอร์ดิโซตัวนี้นะครับ คือ เป็นครีมตอนนะครับแปลเป็นภาษาไทยคือครีมตอน ไว้เพื่อตอนโคตอนกระบือนะครับหนีบเส้น spermatic cord นะครับ
เข้ามาดูได้ลูกถ่ายรูปได้ลูก
ตัวนี้เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ ราคา 8,000 บาท
อือฮึ
ครับเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว อันนี้คืออาจารย์ริวไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าได้รับถ่ายทอดมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ถ้าซื้อก็อยู่ราคาประมาณ
กดดีๆลูกกดดีๆกดดีๆ
30,000 บาทนะครับ ตอนนี้
แข็งครับแข็ง
ครับราคา 30,000 บาทก่อนตอนนะครับ
ครับลูก
ต้องรีดไข่ลงก่อนนะครับ รีดไข่ลงก่อน
จับดีๆนะลูกข้างหน้าเด้อ
จับดูว่าเส้น spermatic cord คือตรงนี้
เบคแฮมจับดีๆนะคุยด้วยคุยด้วยคุณก็คุยกับคนไข้ไปด้วย คุยกับคนไข้ไป
จับ ดึงลง
ดึงลงอย่างนี้ครับ
ครับ ดึงลง
หูดลงไหมหูดลงไหม
ไข่ลงรูด
แล้วเป็นไงต้องค้างน้ำไหมบ้าเนี่ยโอ้ย
นี่ครับ
เรียนล้มเนี่ยก็เด็ดเลย
เงี้ยงเขาเรียกเงี้ยงครับ
อย่าทิ้งกันเด้อ
อุ้ยทำไมเอ็นนุ่มจัง
เราจะ ตัดตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องหนีบที่เส้น เส้นคือตรงนี้นะครับ เหนือขึ้นไปนะครับ
เห็นปะ
ถ้าหนีบไปแล้วกี่นาทีนะลูก อาจารย์บอกไป
5 นาที
2 ถึง 5 นาทีนะครับ ไข่จะเย็นหรือจะอุ่น เย็นนะครับ เนื่องจากว่าเส้นเลือดไม่หล่อเลี้ยง
ครับ
ข้างเดียวนะครับ ดึงลงมา ดึงลงมาให้สุด หนีบ จนสุด
มันมีตัวล็อกมาครับ
เรียบร้อยล็อกมันล็อกเองเลยครับผมตรงนี้ครับ
ครับมีตัวล็อก
ตรงนี้ช่วยล็อก
มันสิแบ่งตรงนี้เห็นไหมครับ
ตรง
ไก่ข้างใครข้างมันครับทีละข้างถ้าเราหนีบรวบเนี่ยโอกาสขาดได้ง่ายนะครับทั้งสองลูก
พรนภามาจับดูซิเย็นหรือยัง
มันสีเน่าเลยเจ้า ให้เนยจับดิ
ไปจับดูเย็นหรือยัง
ผู้ใดเอาพ่อนภาพเหรอ เนย
ชอบเล่นไข่
เดี๋ยวอาจารย์เลี้ยว ให้คุณหมอสัมผัสดูโอ้ยเนย เดี๋ยว เจ้าก็แตะแตะคือคุณหมอเดี๋ยวมันกำกำหนึ่งสี่เลยจังเลยล่ะ มาแตะสัมผัสหลังมือแหมลูกหลังมือแหมหลังมือแหม หลังมือแหม บ่แม่นเออนั่นแหละเย็นเย็นบ่ลองเบิ่ง
เย็นแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้ว
เอ็นดูครับเอ็นดู
เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นแล้วเนี่ยไหมครับนะ
5 นาทียัง
ยัง
จับเวลาจับเวลา
เอาใครอยากสัมผัสได้บ่บิวมาเลย
ทีละตอน
บ่ค่ะ
ตอนนี้
เอาสัมผัสได้นะลูกนะ เอาเว้นการเรียนรู้เร็วเผื่อใครอยากรู้
เอ็นดูครับเอ็นดู
มาเร็ว
เหลียวเข้ามาดู
เห็นบอลเนี่ยเขียนแชทบอลเนี่ยเบอร์ดิโซ
รู้ว่ามัน แตกต่างกันแล้ว
โอเค
อ้าวหารกันเด้อผู้ใดก็ได้ผู้ใดเป็นคนจับผู้ใดยังก็ได้ หารเอาเนาะ <laughs> ช่วยจะริว <laughs> ผู้ใดตอนก็ประมาณ 80% ครับ
รักพวกนายทุกคน
รับไปอันผู้จับกับผู้ละ5%เนี่ยนะครับซอยกัน พวกนี้เฮ็ดให้มันเป็นหมันเนาะ
ส่วนคนมาถ่ายคลิปยุยงส่งเสริมนี่ก็ติดหลายขโมยอยู่หรอก
นะ โอ้คู่คณิตไปแล้วโอ้ เป็นสระเอ
กดลูกกดช่วยกันพี่พลเขาจะเหยียบนะเขาจะเท้าเหยียบ พี่พลเหยียบเลย ต้องให้มันขนานกับผิวหนังนะลูกนะ
ดูนะครับ
ให้มันลงพร้อมกันเห็นไหมมุมทางไหนก็ต้องมุมทางนั้นครับกดแล้ว มันจะดิ้นนิดนึงนะครับผม นี่ครับ
1 2 3 4 5สวยครับปรบมือหน่อยเรียบร้อยนะครับ ไปทีนี้ไหน ใครยังไม่เคยทำ
ลงให้ขนานพร้อมกันเลยนะเลข6นะ
ระวังขาอยู่ของน้ำด้วย
ลงให้ขนานนะ ให้ตรงให้ลงเท่าๆกันน้ำหนักเท่าๆกัน
เร่งเครื่องน้ำโมแมนเร่งเครื่องน้ำเร่งเครื่องน้ำ
ลงไปอีก
นี่ละ
มันตื่นเต้น
ลงเลย
เอาเลย
โอ้เลขหกเพียง
เอาเลย
อันนี้วะ
เอาละ นับน้ำ
1 2 3 4 5
กดลง
พอ
เกินเอา
โอเค เยี่ยมมากครับปีหนึ่ง นั่นละอามลูก
คือไป
คู่กับเลข6เลยงามๆเลยนั่นแหละ
จับ
เอียงเอียงโลกเอียงหาพี่พลเอียงหาพี่พลระวังมือ
มันห่อนบ่จับเบิ่งมันห่อนบ่สิน่ะ
เอียงเฉียงหาตัวเนื้อมันนะครับผม
บ่ห่อนก็จับเบิ่ง
เอียง
ครับ
เอียงข้างบนหาเอียงลงมาหาพี่พลผมบอกแล้วเห็นไหมน่ะ นับในใจ
พอแล้ว โอเคพอได้พอได้
เห็นไหมบางทีเราลงปุ๊บบางทีผิวหนังมันเอียงไปซ้ายไปขวาเราต้องให้เอียงตามถ้าไม่งั้นมันไม่เท่ากัน
เอาทิงเจอมาทาครับ
ฟิวทาทั้งแผลหมดเลยครับทาไปเลย ทาลงไปเลย ครั้งเดียวไงคิดจะได้กระขนานเอียงบิดซ้ายบิดขวา
ตามเนื้อ
ใช่ครับตามเนื้อบางทีมันเอียงไปตามแล้วก็ มีเซนส์เราอะ
นะครับแล้วก็เป็นยาปฏิชีวนะ
ใช้ยากันแมงมัน
เอาฉีดยาครับพอดีไป
ฉีดยาครับ
ต้องคุ้มนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ลงทุนด่วนครับลงทุน
ดี นี่แหละครับดีแล้ว
กว่าจะได้มาหลายปีครับ
แย่งกันทำแย่งกันทำอ่ะ <laughs> เอ๊ะจะเลี้ยวสิว่าสัก15บ่สักหน่อยก่อนเมื่อไหม
เอาบลูกเลย บลูกเมื่อย
เมื่อว่าเดี๋ยวก็ลุกเองเดี๋ยวก็ลุกเอง ไปลุกไปเสียแล้วเสียแล้วเสียความเป็นชายแล้ว คิดทำใจไม่ได้ติ อ๋อคือว่าสภาพเป็นว่าเนี่ยวะฮัลโหลลุกไปลุกไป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  โอ้สภาพครับผม เสียความเป็นชายแล้ว อ่ะโอเคครับปลอดภัย ทั้งคนทั้งวัวครับผม